สวัสดีครับอยู่ผมนะครับคุณเนมนะครับในวันนี้เรามาเล่นเกมล่าสัตว์กันนะครับซึ่ง เป็นเกมแนวล่าสัตว์ล่าสัตว์คือล่าสัตว์โอเค เราก็จะไปล่าสัตว์กันเลย เราก็พักจากไมน์คราฟเราขี้เกียจเล่น นี่คือรอยเท้านะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรรอยเท้าของสัตว์อะไร ดูจากนี้น่าจะเป็นกวางนะ กวาง ไปดู กวางกวางน้อยอยู่ที่ไหน เราขอวิ่งหากวางก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง โว้โว้โว้ โดดยองแยงยองแยง มีทอง ล่าสัตว์เจอทอง อุ้ย ไม่ล่าสัตว์เอาทองกลับบ้านไปขายดีกว่า คือได้ทองมา18เฮ้ย กวางยิงด้วยกวางเรนเดียร์ใช่ไหมวะ กวางมูด อาจจะเป็นเสียงอะไรรบกวนนะครับขอโทษด้วย วิธียิงนะครับเราก็ต้องกดเล็งก่อน เราถึงจะยิงได้อันนี้น่าจะกั้นหายใจเอา มันวิ่งไปแล้วอ่ะ เราวิ่งตามดีกว่า อุ้ยโดนแล้ว ไม่โดน ไม่โดน เราต้องตามรอยเลือดไปนะครับ มันจะมีบอกว่าเลือดไปทางไหน มันเป็นรูปจุดเลือดเลย แต่ถ้ามันไม่มีก็จะเป็นรอยเลือดแบบนี้นะครับ นี่เราต้องตามรอยไปเฮ้ยมันอยู่ตรงนั้น ใส่กระสุนไปด้วย ปืนอะไรเนี่ย ไม่รู้ โอ้รอยเลือดสุดสมจริง ดูเฮ้ยบอกไปทางนี้ ตัวไหนวะ อ๋อตัวนั้น โอ้ ผมกดผิดครับ จะกดเล็งปืนไปกดกล้องไปกดกระโดด ไม่นะ มันไปไหนแล้ว ขอดูรอยเลือดหน่อย โอ้มันไปทางโน้น กวาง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 เลยนะกวางมูดกวางก็เครียดอะไรสักอย่าง แต่มันก็เป็นกวาง ตาเหี่ยวนี่คืออะไร นกอีซี เฮ้ย มีรอยเยอะมากเพราะมันเป็นฝูงเฮ้ย มันเสือหรือแมวป่า ไม่รู้สิ หวังว่า สุ่มดูนี่ บ้าเอ้ย ช่างมันเราเวลาตัวนั้นดิ ตัวบ้าเลยวะนั่น ออกกวาง เราต้องนั่งนะครับผมลืมเลยมันมีนั่งด้วยเกมนี้ เราถึงจะ เงียบๆเข้าใกล้มันได้ ตัวนู้นสินะ ที่เรายิง ทำไมมันอยู่ไกลยังวะ ยิงตัวอื่นดีกว่า แบบกาเข้าหัว อุ้ม ตุ้ม ปัง เสียงตุ้มตุ้มปังปัง ไปตายวะสองนัดแล้ว ตุ้มโดน โดนตายเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ผมฆ่าได้แล้วหนึ่งตัว ต้องไปดู ถ้าเป็นใน ชีวิตจริงน่าจะ ราคาตกนะ ยิง หลายนัดเกินไป เราวิ่งไปดูกล่องเงินก่อนดีกว่าเราหน้าเงินครับ เราไม่น่าสัตว์ 187 บาท ใส่กระสุนก่อนเลยหวังว่าเกมนี้มันคงไม่มีเสือมากระโดดงับคอเรา เฮ้ย เฮ้ย มีเสียงเตือน สัตว์แปลกๆกดอะไรอ่ะ เฮ้ยกวางตัวใหญ่มาก กวางเรนเดียร์กวางมูดกวางอะไรสิ่งสักอย่างโอ้ดูครับ นี่เวลาเรายิงตายแล้วมันก็จะมีบอกด้วยว่าเรายิงเข้าตรงไหนบ้าง ผมกะตัวอยู่นะแต่ทำไมมันโดนตัวแค่นัดเดียววะ นัดหนึ่งโดนเข้าหัว ไม่ใช่ปากมันเราก็โดนเข้าลำตัวโดนเข้าขาเราก็โดนเข้าเท้าหน้ามัน เราจะขายเลยแล้วเมื่อเราเก็บเข้ากระเป๋าดีเก็บเข้ากระเป๋า ทำไงต่อ อะไรทำไมแจ้งเตือนอะไร ผมขอหาสัตว์ก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเจอรอยเท้า ของหมาจิ้งจอก ตอนนี้เรากำลังค่อยๆเดินเข้าไปใกล้หามัน ซึ่งมันอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้ อันนี้ผมคือนายพรานคนเดียวที่เก่งที่สุดในโลก เพราะมีผมอยู่คนเดียว เฮ้ย นั่นไงอยู่ข้างหน้าสีส้ม คุณผู้ชมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมนั่น เราต้องนั่งย่อเพื่อความ ไม่เสียงดัง แล้วก็เล็งยิงอย่างแม่นยำ กั้นหายใจ ปั้ม โดน อุ้ม อุ้ยไม่โดน แล้วมันวิ่งไปสักไกล วิ่งตามไปครับจังหวะนี้ มันหยุดแล้ว มันกำลังตกเลือด เอื้อนออกตาย ที่เห็นในแผนที่เป็นจุดสีเขียวนะครับ ด้านซ้ายบน เพราะที่มันเป็นแบบนั้นเพราะผมกดตาเหี่ยว ตานกอินทรีสิ อ๋อมันไปไหนแล้ววะ ดูรอยเลือด ดูรอยเลือด เฮ้ย มันวิ่งวนมา ขอหาตัวนี้ก่อน เป็นยังไง พวกที่สัตว์ยังไม่เป็นสีแดงแสดงว่าเรายังไม่ยิงนะครับ ตัวไหนที่เป็น สีแดงๆแบบนั้นแสดงว่าเรายิงแล้วแล้วมันใกล้ตาย ทำไมมันวิ่งไปไกลจังวะ หรือมันคนละตัว ไม่รู้ ในแผนที่มันก็มีนะตัวหนึ่ง หมาจิ้งจอกมันอยู่นี่ อยู่ข้างหน้าเรา ไหนล่ะ นายแอบหลังหินเหรอหมาจิ้งจอกเอ้ยนั่นไง เราส่องกล้องดูคูณ8โอ้นั่นไง ปืนเรายิงไม่ถึงเนี่ยเราต้องเข้าไปใกล้กว่านี้ จากวันนี้นายพรานเนมได้วิ่งเข้าไปอย่างกล้าหาญเพื่อยิงหมาตัวเล็กๆตัวเดียว เขาถือปืนโบราณของเขาดูสิเขาจะฆ่าได้หรือไม่ มันอยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้วไอ้หมา หมาดอน เฮ้ย ดูในแผนที่ มันวิ่งไปด้านหน้า เหมือนมันจะรู้ว่าเรามา เอ้ยแจ้งเตือน ไอ้ มันอยู่ไหนแล้ววะ มันอยู่ไหนแล้ว ตัวน้อยออกมาซะ แกเสร็จซะแน่ ตัวบ้าอะไรนะ มันเปลี่ยนสีเหรอเฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไร มันจะเป็นหมาป่า แล้วหมาจิ้งจอกกูไปไหนแล้ว หมาจิ้งจอก หมาจิ้งจอก อยู่ด้านหน้า นั่นใช่หมาจิ้งจอกหรือไม่ ผมไม่ ไม้ มันไส้ว่ะ ขอยิงหน่อยแล้วกัน ตุ้ม ตุ้ม ไม่โดน เราเพิ่มภาระมาเป็น2ตัวแล้วครับคุณผู้ชม คลิปนี้เราต้องฆ่าหมาจิ้งจอกตัวนี้ให้ได้ ซึ่งมันวิ่งไปไหนเราก็ไม่รู้ เราเห็นในแผนที่อยู่ เฮ้ย เฮ้ย หาย บ้าเอ้ย ไม่น่ายิงเลย จิ้งจอกหนี จะหนีนะได้โปรด นั่งนั่งนั่ง ตอนนี้มันน่าจะอยู่ด้านหน้าของเรา ซึ่ง มันไม่รู้ตัว เรากำลังย่องไปแบบ เรียบเนียน เราจะไปโผล่ที่ด้านหลังมัน ปรากฏว่า มันอยู่ไหน เสียงอยู่ทางซ้าย แต่ในแผนที่มันบอกอยู่ตรงนี้ ทำไงดี กดตาเหี่ยว ไม่เห็นมี ได้อยู่ด้านล่างเนิน เฮ้ย อุ้ย หรือมันตายแล้ว หรือมันปีนขึ้นต้นไม้ เฮ้ย เฮ้ย นั่นไง ไม่รู้ น่าจะคนละตัวนะ ผมว่า เฮ้ย นั่นไง ผมเห็นแล้ว เยี่ยมตายซะ เจ้าหมาน้อย ปุ้ม ทำไมมันไม่วิ่งหนี แล้วกูก็ยิงไม่โดน โอเคครับ เราได้หมาละ เอ้ย แค่ลากแค่ตัวเดียวใช้เวลาตั้งนาน อะไรกัน ดูสิขายได้กี่บาท ไม่นะ น้องหมา น่าสงสาร โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็กดติดตามด้วย โอเค บาย สำหรับคลิปนี้ก็ เอ้ย สำหรับเกมล่าสัตว์ของเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วย สำหรับวันนี้เราผมกับน้องหมาที่นอนเป็นซากแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บาย